He miss me all the time. He love me as always. He give me Gucci bag and he give me big money. I can feel because of you. I don't care people thinking to me. You are my real love. My sugar daddy. มันจำเป็นของนอกอายดวงใจนี่แบบให้ป๊าป๊าไม่ดื้อแล้วก็ไม่งอแงนะคะอ่าแต่บางทีก็มีเรื่องวุ่นวายจริงๆไม่อยากกวนใจป๊าป๊าตอนนี้เดือดร้อนจริงๆนะคะอ่าถึงแม้ว่าป๊าจะแก่ไม่จะดีโอโอโอแต่แบบนี้น่ารักจะตายอ่ะอ่อนทั้งวันยังไว้ไม่ได้ไม่ชูแค่ตาที่หมดใจเลยที่ฟ้าให้พอรักจริงไม่ได้หรอกแค่อยากจะคอยพ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้ขอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมเลยอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อไม่ชูแค่ตาที่หมดใจเลยที่ฟ้าให้พอรักจริงไม่ได้หรอกแค่อยากจะคอยพ่อช่วยฟ้าหน่อยกระเป๋าดีๆต้องมีใช้พอซื้อไอ้ฟ้าหน่อยได้ไหมแต่อยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพอนะนะนะ my darling โอ้ no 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 นะนะนะ darling โอ้ป้าสั่งอะไรหรือยังแต่รู้จริงจัง สั่งที่หนูชอบปลาแซะปลาซ่อนตัวใหญ่ต้มยำน้ำใสหนูชอบชอบโอมากาเสะเชฟจนสันดีชนโอที่ทีแรมซี่จะได้ทีสิ่งที่หนูชอบแต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่หนูอยากจะขอพ่อถ้าฟ้าต้องเสียตัวฟ้าต้องแอร์เป็นแอร์อาอาอาถึงแม้ว่าป้าจะแก่ไม่จะดีโอโอโอแต่แบบนี้น่ารักจะตายอ่อนทั้งวันยังไว้ไม่ได้ไม่ชูแค่ตาที่หมดใจเลยที่ฟ้าให้พอรักจริงไม่ได้หรอกแค่อยากจะคอยพ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้ขอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมเลยอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพอ sugar daddy หมดใจเลยที่ฟ้าให้พอรักจริงไม่ได้หรอกแค่อยากจะคอยพ่อช่วยฟ้าหน่อยกระเป๋าดีๆต้องมีใช้พอซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหมเลยอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพอแลกด้วยหัวใจ ให้ด้วยทั้งกาย อยากขอบคุณฟ้าที่นำฟ้ามาเจอพ่อ คนที่แสนดี คือพ่อคนนี้ จะเป็นเด็กดีตอบแทนที่ฟ้ารักพ่อไม่ sugar daddy ไม่ sugar daddy หมดใจเลยที่ฟ้าให้พ่อ รักจริงไม่ได้หรอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พ่อโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมแต่อยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อไม่ sugar daddy หมดใจเลยที่ฟ้าให้พ่อ รักจริงไม่ได้หรอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยกระเป๋าดีๆต้องมีใช้พ่อช่วยฟ้าหน่อยได้ไหมแต่อยากได้คอนโดใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อนะนะนะ my darling อู้ no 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 นะนะนะ darling อู้ นะนะนะ my darling อู้ no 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 นะนะนะ darling นะคะนะคะฟ้ารักพ่อ